สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาจะพามาทดลอง เพาะเมล็ดของเชอร์รี่กันดูนะคะ เชอร์รี่อันนี้นี่คือเมล็ดของเขาที่เรากระเทาะเอาเปลือกหรือว่ากระเทาะเอากะลาของเขาออกไปแล้วนะคะเนี่ยก็จะมีลักษณะรูปร่างของเม็ดเป็นแบบนี้นะคะสำหรับเม็ดของเชอร์รี่ เป็นเชอร์รี่นำเข้านะคะ เป็นเชอร์รี่ที่อยู่ในต่างประเทศที่เขานำมาขาย อันนี้คือกะลาของเขานะคะกะลาของเมล็ดที่เรากระเทาะออกมานะคะเนี่ยเรามาดูลักษณะของเชอร์รี่กันก่อนนะอันนี้คือลูกเชอร์รี่ที่นำเข้านะคะ มันจะต่างจากลูกพลัมนะคะ ลูกพลัมก็จะมีร่องอยู่ข้างๆเหมือนกัน แต่ว่าก้านสั้นนะคะ ส่วนลักษณะการออกดอกหรือว่าลักษณะใบจะคล้ายๆกันกับลูกพลัมเลยนะคะ ฉะนั้นย่าคิดว่าน่าจะปลูกได้ทั่วไปในประเทศไทยเราเหมือนกันนะคะ ในเมื่อลูกพลัมมันสามารถปลูกได้เชอร์รี่ก็น่าจะปลูกได้ วันนี้ย่าก็เลยจะพามาทดลองนะ ทดลองเพาะดู ย่าเคยทดลองไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ พอแตกต้นขึ้นมา ย่าเอาไปลงใส่กระบะเพาะมันตายนะคะ มันตาย แต่คราวนี้จะทดลองดูอีกครั้งนะคะเนี่ยตัวนี้จะเป็นเมล็ดนะคะ อันนี้คือเมล็ดที่เรายังไม่กระเทาะเปลือกนะคะนี่มันจะมีกะลาแข็งๆคลุมอยู่ ในการกระเทาะก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเอาค้อนทุบเมล็ดข้างในก็จะแตกด้วย อันนี้ย่าจะใช้กรรไกรตัดกิ่งค่อยๆหนีบออกนะคะ หนีบเอาเปลือกแข็งๆของเขานี่ออกเนี่ย อันนี้นี่คือลักษณะเปลือกแข็งของเขา ถ้าเราทุบเนี่ยเห็นไหมคะนี่เมล็ดของเขา ถ้าทุบมือหนักไปหน่อย เมล็ดก็จะแตกไปด้วยเละไปด้วยก็นำมาเพาะไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเราก็หาวิธีนะคะ แล้วแต่เทคนิคของแล้วแต่ละบุคคลนะที่จะสามารถทำให้มันออกมาได้เป็นเมล็ดนิ่มแบบนี้นะคะ เป็นเมล็ดข้างในของกะลาอีกทอดหนึ่งนะคะ วิธีเพาะนะใช้ทิชชู่มาลองซ้อนกันสักสามชั้น วางเรียงเม็ดของเชอร์รี่นี่ที่เราได้มานั้นลงไปนะคะ อย่าให้มันชิดกันมาก วางเรียงห่างๆหน่อยนึง จากนั้นก็ห่อนะห่อประกบให้มันทับกันนะ แล้วเอาน้ำมารดนะรดกระดาษทิชชู่ให้ชุ่มแต่ไม่ถึงขั้นแฉะนะคะ รดให้ชุ่ม จากนั้นใส่ในซองซิปให้เรียบร้อย ปิดซิปให้เรียบร้อยนะคะนำไปเข้าตู้เย็นเอาไว้สักประมาณสองอาทิตย์ แล้วเราค่อยมาดูกันใหม่นะคะ ส่วนที่ย่าเพาะสองอาทิตย์เขาก็งอกราก แต่เชอรี่ไม่มั่นใจนะ ว่าจะนานเท่าไหร่นะจะเมื่อครบสองอาทิตย์แล้วเราค่อยมาดูกันใหม่นะคะ นี่คือขั้นตอนการเพาะเชอรี่นะคะ